ใครนี่ปลูกสักหน่อย ดูที่หมามันนอนแน่นหมดเลยไหมเนี่ย แม่ปลูกผักชีไว้นี่ เอ๊ะหมา จ้ะ กินให้หมามันกินไม่ถึงจ้ะ แม่ดูในก้านอนอ่ะ เห็นไหมดูแต่มันนอนทับไอ้นี่แม่หมดเลยเห็นไหม จ้าดูที่เนี่ยนอนทับของรู้เนี่ยแบนหมดเลย
นอน
เนี่ยนอนทับของหมดเลย
ลิซ่านอนในร่อง
อืม
นอนทับผักชีแม่เรียบร้อย ไปค่ะเดี๋ยวเราโรยฟางกันต่อนะคะ ผืนดินตรงนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็จะงามนะคะ เรา ลงทุนกับดินเยอะๆบำรุงดินเยอะๆนะคะ ต่อไปเราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ก็เน้นเป็น วัชพืชฟางข้าว หญ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใบตอง ได้หมดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเก๋ก็จะเอาฟางเนี่ยนะคะโรยทับใบตองไปเลย โรยทับหญ้าไปเลย โอเคเรามาช่วยกันนะคะ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs>